จริงๆแล้วผู้นำอ่ะมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบว่าดุหรือว่าจะต้องสั่งหรือว่าจะต้องรู้ทุกเรื่องอะไรแบบนี้เลยนะ มันก็มีผู้นำอีกประเภทหนึ่งที่มันเหมือนกับว่าเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินแบบ servant leadership อย่างเงี้ยมันคือเหมือนกับว่าเราอ่ะพร้อมที่จะ support น้องๆแล้วชอบที่จะ support ชอบที่จะสนับสนุนเหมือนคนปิดทองหลังพระอ่ะมันก็ดีในบางสถานการณ์นะที่แบบเรารู้สึกว่าเราได้ให้สปอตไลท์น้องๆเขาได้เฉิดฉายแบบเนี้ยไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบอุ๊ยดุตลอดเวลาหรือว่าแบบอุ๊ยอันนั้นก็ทำไม่ได้นี่ก็ทำไม่ได้บางทีเราก็เปิดพื้นที่มันก็อาจจะสร้างความสบายใจสร้าง trust ให้กับทีมได้เหมือนกันเนาะดังนั้นแล้วคำว่าใจดีเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นเนาะว่าจะเป็นผู้นำไม่ได้ในความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่ามันเป็นได้มันคือเป็นอีกสไตล์หนึ่งเป็นอีกศิลปะหนึ่งของการเป็นผู้นำที่ก็แตกต่างหลากหลายกันอยู่แล้วในแต่ละคนอะแต่ว่าเราอะก็จะมาใช้ทักษะของการเป็นแบบผู้นำที่ที่แบบใจดีไม่สั่งน้องเลย ไม่ติดตามน้องเลยปล่อยให้น้องได้ไปสู้รบอยู่คนเดียวแบบนี้มันก็คงจะไม่เหมาะอะในสถานการณ์เราก็ใจดีได้ แต่ในบางสถานการณ์เราก็อาจจะต้องมีแบบติดตามงานบ้างอะให้มันดูแบบว่ามี challenge ให้น้องๆบ้าง แต่ว่าให้น้องๆเห็นว่าเราอะก็ยังดูแลเขาอยู่ อันนี้คือความแบบสนุกแล้วความท้าทายที่เราจะใช้แบบผู้นำหลาย ๆ แบบที่อยู่ในตัวเราเนี่ยเอามาบริหารทีม